เราทำของเราให้เกิด อาจารย์ได้ธรรมะมานี่เป็นธรรมะที่สุดยอดคือลมหายใจ มันเป็นการพึ่งพาตัวเองแบบวิเศษสุด มองด้วยปัญญาว่าตั้งแต่เกิดเนี่ย อูแวะขึ้นมาปุ๊บทางเดินหายใจเปิดแล้ว ลมหายใจเราเริ่มมีแล้วนั่นชีวิตของเราเริ่มเคลื่อนแล้ว สิ้นสุดตอนไหนตอนไม่มีลมหายใจ คือตาย เพราะฉะนั้นลมหายใจพึ่งได้ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ ล้วนแต่ใช้ลมหายใจ และลมหายใจนี่แหละ เป็นหลักการที่เราจะนำมาในการแก้ปัญหาตรงนี้ เพราะธรรมะแห่งลมหายใจตามหลักพระพุทธเจ้าคืออานาปานสติ สติระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจ และลมหายใจของเรานี่แหละมันสามารถที่จะรักษาโรคบำบัดโรคของเราได้ทุกชนิดเพราะอาจารย์จะไม่มองเรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ จะหมื่นชนิดร้อยชนิดพันชนิดล้านชนิดก็แล้วแต่ไม่ได้มองเพราะอาจารย์มองแค่ผลของกรรม คนจะเป็นมะเร็งก็ผลของกรรม คนจะวิปลาสก็ผลของกรรม จะสุขหรือทุกข์มันอยู่ที่กรรมกรรมบันดาลให้เป็นไป เราจะไม่มองเรื่องโรค เพราะฉะนั้นเราใช้ด้วยลมเพื่อแก้มัน ยังมีสติ ตอนนี้แหละมันจะสิ้นสุดได้ ซึ่งเราทำมาแล้ว ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง ถ้ายังพอหายใจได้อยู่ถ้ายังพอพูดกันรู้เรื่องอยู่ เราช่วยได้ แต่ถ้าวิปลาสไปเลยเนี่ยมันก็ยาก หมายถึงว่าเป็นบ้าวิปลาสที่พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ยาก แต่มันมีวิธีคือให้คนอื่นช่วย ทำไมให้คนอื่นช่วยได้ คือทุกอย่างเราต้องมองเรื่องของพลังจิต มองให้ดีนะ พลังจิตเนี่ยมันเป็นพลังที่สำคัญเป็นพลังมหัศจรรย์อยู่ในตัว ถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ มันก็จะเกิดประโยชน์มหาศาล พลังจิตของเราเนี่ย ซึ่งมันสามารถที่จะกำหนด ตั้งโปรแกรมเหมือนอินเทอร์เน็ตเนี่ย เนี่ยเหมือนที่พวกเล่นเล่นไอทีนี่ ตอนนี้เราทำได้ไง ที่เราจะไปเชื่อมร้อยกับสามโลก เชื่อมร้อยกับญาณต่างๆจิตญาณต่างๆเราทำได้ด้วยลม ทำไมมันเชื่อมร้อยได้การเชื่อมร้อยได้ก็เพราะว่าเราทำพลังงาน พลังคลื่นแม่เหล็ก ที่อยู่ในสมองของเรานี่ ให้เกิดการพัฒนาถึงขีดสุดมัน เราทำให้มันถึงขีดสุด ออกจากความเป็นตัวกูของกู ออกจากจิตสำนึกของเรา โดยหันมาใช้จิตใต้สำนึกก่อน แล้วพัฒนาถึงจิตเหนือสำนึก นี่คือการการพัฒนาจิตพลังจิตนะ ที่เราจะเป็นคนรู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ แค่การพัฒนาสมองของเราเนี่ย ไม่ใช่อาจารย์ทำได้คนเดียวนะ ธรรมะของพระเจ้าใครปฏิบัติคนนั้นได้ รู้เห็นเฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้นเอง ถ้ายังไม่ปฏิบัติเนี่ย จะไม่เข้าใจ ถ้าเราพัฒนาตรงนี้ ให้จิตเหนือสำนึกของเราเนี่ยมาทำงาน จิตเหนือสำนึก อาจารย์ใช้ว่าเป็นพระธรรม ซึ่งจะนำมาสู่ความสงบ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาบอกเบื้องบน เบื้องบนเมตตาประทานคำสั่ง เออหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะใช้แต่อาจารย์จะใช้เป็นพระธรรม แต่ศาสนาอื่นเขาอาจจะใช้เป็นพระเจ้ามั่งเป็นโน่นเป็นนี่ก็เลือกแต่เขา แต่อาจารย์ศาสนาพุทธอาจารย์ใช้บอกพระธรรมพระธรรมคือความดี ที่นำเราให้ทำความดีคือพระธรรม ญาณที่พูดถึงนี้นี่ที่เกิดขึ้นนี่เขาเรียกว่าจิตเหนือสำนึกที่พูดถึงนี้นี่ บางทีก็มี มารธรรมเหมือนกัน แปลว่าโลกิยญาณ ที่จะปรนเปรอเราด้วยกิเลสตัณหาก็มี นี่เขาเรียกว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามาในจิตของเราเพราะจิตมันว่าง มาจากไหนเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดจากจิตเรา ถ้าเรามีกิเลสตัณหาครอบงำอยู่ มันก็จะไปเชื่อมร้อยกับ กิเลสมาร เรียกว่ามารธรรมธรรมของพญามารที่จะนำเราเข้าสู่ความวิบัติ หรือนำเราเข้าสู่ความเป็นอัตตามากยิ่งขึ้น เหมือนฤาษี เหมือนนักพจน์นักบวชทั่วไป ที่มัก สร้างอำนาจใส่ตัวเอง อ่าหมายถึงว่าอวดฤทธิ์อวดดีอวดเด่นอวดเห็นโน่นเห็นนี่ นั่นไม่ใช่วิสัยของพุทธะนะ ไม่ใช่ผิดนะแต่ว่าเขายังมองไม่ออก เขามีอำนาจ หรือสีสีภัยทั้งหลายเนี่ยเพราะมันต่างกันระหว่างพระอริยะระหว่างพุทธะกับฤาษีพรหม ฤาษีที่เป็นพุทธะก็มีนะ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มี ฟังเข้าใจไหม เออที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มีที่พูดถึงที่เป็นมาเนี่ยหมายถึงว่า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่มักใหญ่ไฟสูงต้องการอำนาจต้องการบารมีใส่ตัวเอง ที่ตัวเองต้องอยู่เหนือโลกชีวิตอมตะ นั่นก็เรียกว่าสักยะทิฏฐิมานะล้นเหลือ สร้างแต่ประโยชน์ใส่ตัวเอง คือให้ตัวเองได้มาซึ่งฤทธิ์เดชอันนั้นสร้างประโยชน์ให้ตัวเอง นั่นผิดวิธีของพุทธ เขาไม่ได้ผิดแต่มันผิดวิธีที่เราจะออกนอก เหนือทุกข์เหนือสุข นะมันผิดทางของธรรมจักรครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ทางโลกต้องการอยู่ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าผู้ที่ต้องการความหลุดพ้น อย่าไปแสวงตัวนั้นเดี๋ยวมันจะติด แล้วมันก็จะเวียนว่ายไม่สิ้นสุด มันต้องวกวนอยู่แค่นี้ เพราะมันมีตัวตนอยู่ เออนี่คือมันผิดวิสัยของธรรมจักรที่พระเจ้าตรัสรู้มาคือให้สลาดไม่ใช่ให้กอบโกย นี่ตรงนี้แหละคือทางมันมีอยู่ นี่ที่อาจารย์กำลังจะแก้เนี่ย คิดแก้นี่ ตั้งแต่เริ่มได้ธรรมะมาอาจารย์บอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของสันติภาพ อาจารย์ประกาศตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะว่าโอ้โห มีประเทศไทยประเทศเดียว ที่จะสร้างสันติภาพขึ้น อาศัยอะไรรู้ไหมอาศัยธรรมที่อาจารย์ได้มา คือพึ่งพาตนเองเป็นหลัก อาศัยอะไรที่จะสร้างสันติภาพโลก หนึ่งธรรมะที่เราได้มาที่พระพุทธเจ้าประทานมาให้ อันสอง คือธรรมะของในหลวง ที่พระองค์ทรงกรณียกิจของพระองค์ตลอดมาที่พระองค์สร้างมาตลอดคือเศรษฐกิจพอเพียง จะดึงตรงนั้นขึ้นมาคู่กันระหว่างธรรมของพระพุทธเจ้ากับธรรมของในหลวง สองธรรมนี้จะคู่กันแล้วสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นบนประเทศไทย ให้เขามาเรียนทั่วโลกมาเรียนรู้เรา ด้วยมือของเรา ด้วยมือของเราเอง อาตมาเป็นพระนี่อาตมาทำได้เพราะอาจารย์ไม่ได้ยึดติดอะไร ทำให้ทุกคนเห็น สโลแกนคือหนึ่งสมองสองมือสองเท้าก็ทำหน้าที่สร้างแต่กำดีไม่มีตัวตนเพราะฉะนั้นไม่ติดบัญญัติ ไม่ติดอะไร แต่เรามองว่าอันไหนดีเราทำ ทำแบบไม่มีตัวตน ทำแล้วไม่เอาอะไร ทำเพื่อให้ ใจมันเบิกบาน อันไหนทำแล้วมันเบิกบานทำตรงนั้น นี่คือสิ่งที่จะทำ ต้องบอกว่าประเทศไทยเท่านั้นเพราะประเทศไทยมีพระอริยะมาก ตอนนี้กล้าท้าทายโลกฉันทำได้ แล้วฉันจะทำกับมือของฉันเอง ถึงบอกว่าแม้แต่คนเดียวก็จะทำ เราไม่ได้ลบใคร เราลบกับกิเลสตัณหาของมนุษย์ แล้วทำให้เขาเห็นแค่เห็นแค่เห็นเขาเห็นเราเป็นผู้ให้สักอย่างเนี่ย เราไม่ได้เอา เราให้เขาให้เขาเขาไม่เอาก็ช่าง ให้บ่อยๆเขาเข้าใจเอง เราจะประกาศให้โลกรู้ไงว่าประเทศไทยนี่แหละหนึ่งเพราะมีพ่อหลวง มีพระพุทธเจ้า แค่นี้จบแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าของเราประทานมาให้คือลมหายใจ คนต้องการอายุยืนฉันก็ให้เธอ เธออยากปลอดโรคฉันก็ให้เธอ แล้วแต่เธอจะเอาหรือเปล่า เป็นผู้ให้ อยากได้มาฝึกเอา ถ้ารู้ว่าภัยจะมาเราก็หาทางป้องกัน ป้องกันเนี่ยเราจะป้องกันไม่ให้ภัยเกิดไม่เป็นไปได้ แต่เราจะอยู่ยังไงขณะภัยมา นั่นคือวิธีที่เราต้องทำอยู่อย่างไรล่ะขณะที่ภัยมา ตอนนี้อาจารย์มีวิธีไง เพราะทุกอย่างมันมีทางออกหมด โดยเฉพาะนี่รักษาโรคต้องได้นะ อหิวาเกิดขึ้นไม่ต้องกลัว โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวไม่มีข้าวกินไม่ต้องกลัวเพราะเราฝึก เราฝึกอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องนี้ ซึ่งคนอื่นบอกว่าเป็นปัญหาเราไม่เป็นปัญหาเพราะเราฝึกไง เราไม่ได้ฝึกทหารไปรบกับที่อื่น เราฝึกให้อยู่ได้กับสิ่งที่เป็นอยู่ นี่คือชนะแล้ว นี่แหละมันจะแข็งแกร่งแล้วเราก็อยู่อยู่ได้ในโลกนี้อย่างสบาย แค่นี้เองฝึกฝึกให้เราอยู่ได้ ก็บอกแล้วเก้าวันไม่กินข้าวได้ไหมได้ไม่กินน้ำได้ไหมได้ แต่ทำไมตอนนี้อยู่ไม่ได้เพราะมันกลัว ถ้าไม่กลัวสักอย่างเพราะทำมาแล้ว เราทำมาแล้วเราถึงกล้าประกาศถ้าเราไม่ทำมาแล้วเราไม่กล้าประกาศ สิ่งไหนที่เราทำผ่านเรากล้ากล้าพูดเหมือนรักษาโรค ไม่มียาอยู่ได้ไม่ได้ แต่มาอยู่ได้เพราะอะไรลมนี่ไง คนไม่ได้ตายเพราะโรคคนมันตายเพราะเสลดติดคอ ทางเดินหายใจโดนปิดมันก็ตายพ้นหายใจไม่ได้ต่างหาก บอกแล้วว่าคนมันตายทุกวินาทีหายใจเข้าออกนั่นแหละ เข้าไม่ แล้วออกไม่ได้ก็ตาย ออกแล้วเข้าไม่ได้ก็ตายมันอยู่แค่นี้ความตายของคน ถ้าเรามีสติระลึกรู้อยู่ตรงนี้คือจบแล้ว ร้อยปีพันปีมันอยู่ได้ คนไม่เข้าใจ เราเนี่ยจะเป็นผู้สร้างมัน เออเพราะเราจะเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราจิตของเราที่แก่กล้าหรือเปล่าเข้าใจมันหรือเปล่าในด้านเดิน เราต่างหาก เราเป็นต่างหากผู้ลิขิตมัน ทำทุกอย่างอย่าไปติดสักอย่าง ทำหน้าที่แต่อย่าติดหน้าที่เท่านั้นเอง เออทำความดีอย่าติดความดีถ้าติดความดีก็บ้าดีอีก เกิดดีอีกเหมือนกัน ทุกข์อีกเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นคือทำแล้วจบมันจบมันจบมัน ที่จริงหลักธรรมของพระเจ้าคือธรรมะคือหน้าที่ คือสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นสิ่งที่พวกเราเห็น
ประวัติหลวงพ่อต้องทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
มันเป็นบทบาทหน้าที่อยู่แค่นั้นเอง มันมีหน้าที่อยู่ หมวดธรรมจริงๆคือธรรมะคือหน้าที่ นี่เป็นสัจธรรม เพราะธรรมะนี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ธรรมะไม่มีอำนาจใดเปลี่ยนแปลงได้ และตัวเองก็ไม่เปลี่ยนแปลงนี่คือหลักธรรมเขาเขาถึงว่าทรงไว้ซึ่งธรรม คือตรงไปตรงมา ถ้าเรามาศึกษาธรรมะใหม่ที่ให้เข้าใจ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นี่ ที่อาจารย์เห็นธรรมนี่คือเห็นทุกอย่างมันมีหน้าที่หมด นี่เขาเรียกว่าเห็นธรรม แม้แต่ดินสอมันก็มีหน้าที่ของมันเห็นไหม มันเป็นธรรมเห็นไหมเนี่ย ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็มีธรรมะ มันเป็นธรรมของมัน เพราะฉะนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราก็ รักษาธรรม หมูหมากาไก่รักษาธรรมต้นไม้ใบหญ้ารักษาธรรม นี่คือธรรมชาติที่มีอยู่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา อย่างนี้ นี่คือธรรมชาตินะส่วนธรรมจักรคือธรรมของพระเจ้าอย่างเดียว ยกไว้ เพราะเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์เป็นธรรมะที่ตัดสัตว์โลกออกจากธรรมชาติ มีอวิชชากับปัญญาทั้งนั้นธรรมจักร ธรรมะไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเดียวธรรมจักรเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้มา ที่ตัดสัตว์โลกออกจากการเวียนว่ายดับนะอยู่เหนือธรรมชาติ อยู่เหนือสุขอยู่เหนือทุกข์อยู่เหนือเหตุอยู่เหนือผล นั่นคือหนทางหลุดพ้นของพระเจ้า มีเฉพาะพุทธะเท่านั้นเองมีเฉพาะสายพุทธเจ้าเท่านั้นเองเขาเรียกว่าปัญญา มีที่เดียวสายอื่นไม่มี นั่นคือธรรมจักร เพราะฉะนั้นสัตว์โลกอยู่กับธรรมชาติตลอด เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป วกวนเวียนว่ายอยู่แค่นี้ นี่ที่เรากำลังแก้อยู่คือแก้ให้โลกสงบแค่นั้นเอง แต่ถ้าให้ดับทุกข์จริงๆเราเดินตามพระเจ้าเข้าสู่นิพพานจบ
ไปที่ยังยัง
ไม่ต้องมานั่งทุกข์กับไอ้นี่
อาจารย์ ไม่มี
ไม่ต้องมานั่งมานั่งแก้ปัญหาตรงนี้อีก นี่ ง่ายนะ ซึ่งหนทางนิพพานมันมันเป็นเรื่องที่ยากที่คนเข้าใจ
ยัง
แต่มันทำง่ายกว่าที่พวกเรามานั่งแก้ตรงนี้
ที่สุด
นั่นหนทางนิพพาน เพราะมันสลัดไง เออมันง่ายกว่าที่เรามานั่งค้นหามันนะ เออมันง่ายกว่า แต่คนทำไม่เป็น ทำไมทำไม่ได้ก็ว่าตัณหามันครอบอยู่ กรรมมันครอบอยู่ วิบากกรรมมันเยอะ เลยออกไม่ได้แค่นี้เอง ถ้าเราตัดสินใจถอดมันอย่างเดียวนะโอ้จบ สลัดมันจาคะอย่างเดียวสลัดสลัดสลัด สลัดทิ้งอย่างเดียวจบ นั่นคือพุทธะนะ ถ้าปรารถนานิพพานคือถอดทุกอย่างออกซะทำงานอย่างเดียว ไม่มีตัวกูอีกแล้วจบถ้าตัวกูไม่มีไม่เกิดอีก แค่นี้เนี่ยมัน ทำมาแบบง่ายๆไม่มีตัวกูกูจะมาจากไหนถ้ากูไม่มีกูก็ไม่เกิดจบแล้วเพราะกูไม่บันทึกข้อมูล เออกูไม่มีตัวบันทึก เพราะนั้นจิตก็ว่างไง อืมแค่นี้แหละที่ที่ที่หนทางแห่งความดับทุกข์จริงๆมันอยู่แค่นี้ คือไม่มีกูก็ไม่มีไม่มีเกิดอีก แต่ทำให้มันถึงนะ ให้ถึงแห่งการตรัสรู้นะ มันต้องแจ้งด้วยตัวเองเป็นปัจจตัง แจ้งด้วยตัวเองว่าตัวเองดับได้แล้วสิ้นสุดแล้วกิเลสตัณหา ถ้ายังมีอยู่ไม่ใช่ สงสัยอยู่ไม่ใช่ ทำต่อไป สลัดต่อไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมีอะไรก็ถอดมีโลภถอดโลภมีโกรธถอดโกรธมีหลงถอดหลงจบละ ถ้ามีทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงจบ เดี๋ยวก็ตรัสรู้เอง เออรอการตรัสรู้อย่างเดียวถ้าถ้าไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่หลง แต่จะไปเข้าข้างตัวเองนะ ตอนนี้ไม่อยากได้ก็นึกว่าตัวเองจะหมดความโลภไม่ใช่นะ เอออย่าไปมองอย่างนั้นนะตอนนี้ไม่อยากได้แหละแต่ต่อไปมันยังมี ก็ไม่ใช่นะ ต้องให้มันตรัสรู้ซะก่อนนะแค่นั้นนี่คือหนทางที่เราจะเดินกัน คือพระนิพพานที่เดียว นะคือเอาแบบชาติสุดท้ายเลยเน็ตๆเลย ไม่ต้องเกิดอีกแล้ว นี่ตั้งปณิธานไม่ไปเลย นะ อืม มันไม่ยากหรอกถ้าเราทำ มันยากตรงที่ไม่อยากทำ ถ้าไม่อยากทำยังไงก็ไม่ไป เออมันสงสัยอยู่เรื่อย แล้วก็พยายามสร้างกำแพงศึกษาพอดีครูบาอาจารย์บอกว่ามันไกลนะครูบาอาจารย์ไปไม่ได้ก็บอกเอ้ยอย่าไปนึกถึงมันเลยนิพพาน มันไกล ไกลก็ตัวเองไม่ไปอ่ะ ตัวเองไม่ไขว่คว้าตัวเองขี้เกียจขี้ค้านอยู่อ่ะ มันก็ไกลอะสิก็มัวแต่เล่นหนังอยู่อ่ะมัวแต่ดูหนังฟังเพลงอยู่อ่ะ ไม่ใช่ไหมล่ะ เออนั่นแหละก็ทำให้ขี้เกียจตัวเองจะสร้างโพธิสัตว์มั่งจะทำนู่นจะทำนี่ป่วยการ มันก็ดีนะที่ยังช่วยสัตว์โลกอยู่ แต่มันยังไม่ถึง มันยังแบกทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้นอย่าแบกทุกข์เลย ไปเลยปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง ไม่ใช่ทิ้งขว้างนะปล่อยวาง จิตของเราวาง เออมันทำได้แค่นี้เออแค่นี้แหละ ไม่ใช่อันนี้ไม่เสร็จก็ทิ้งไว้อันนี้ไม่เสร็จปล่อยวางไม่ใช่นะ วางด้วยปัญญา อืม เรื่องไหนที่เราทำเต็มที่แล้วเออ ไม่ต้องไปทุกข์กับมันนั่นก็ปล่อยวาง ไอ้นั่นทิ้งขว้าง ปล่อยวางแบบอวิชชา เนี่ยปล่อยวางจริงๆคือฉันทำดีแล้วได้แค่นี้ฉันจบแล้วจะไปทุกข์อะไรกับมันก็ทำมันได้เต็มที่ได้แค่นี้ จบนี่แล้วก็วาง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  ถ้าเรามัวแต่สังขารปรุงแต่งอีกก็วุ่นวายไปตลอด